สวัสดีครับพบกับผมแอดมินชายและในวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Shangri-La Frontier เมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพซีซั่น2นะครับก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับและถ้าอนิเมะสนุกเนี่ยก็คอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันได้นะครับและในตอนนี้ช่องของเราเนี่ยมีระบบสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับขั้นต่ำเพียงแค่20 บาทเองนะมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราผู้กล้าสายสปอยได้ง่ายๆเพียงแค่คลิกเดียวซีซั่น2ตอนที่6มาหลังจากที่ซาราคุจัดการพวกโกดี้สกอร์เปียนได้ซาราคุนะครับก็ได้กลับมาที่เมืองอะนะเพื่อเตรียมตัวที่จะเจอกับน้องเอมูนตามที่นัดหมายกันไว้นะครับแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าซาราคุเนี่ยจะเหนื่อยล้าเป็นอย่างมากเลยนะและในที่สุดนะครับซาราคุเนี่ยก็ได้เจอกับน้องเอมูนที่กำลังรอซาราคุอยู่นะนึกว่าต้องคอยนานกว่านี้อีกซะแล้วนะคะเนี่ยมาตรงตามเวลาเป๊ะเลยฝากพาไปหาแรบบิทหน่อยนะแล้วจากนั้นนะครับน้องเอมูนเนี่ยก็ได้ทำการเปิดประตูมิติเพื่อที่จะไปหาแรบบิทนะครับและจากนั้นนะครับซาราคุเนี่ยก็ได้เข้าไปข้างในประตูแล้วก็ได้เจอกับบีลักนะครับซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้บีลักเนี่ยจะตกใจเป็นอย่างมากเลยนะที่ซาราคุเนี่ยสามารถจัดการโกดี้สกอร์เปียนได้ซึ่งเขานะครับก็ได้ช็อกแบบสุดๆไปเลยแต่ที่ช็อกกว่านั้นก็คือซาราคุสามารถเอาแกนกลางผนึกชีวิตของโกดี้สกอร์เปียนมาได้และส่วนแขนส่วนขาและอุปกรณ์ต่างๆนะครับเอามาได้หมดเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยบีลักนะครับขอให้ซาราคุเนี่ยไปหาคิสตันสกอร์เปียนหรือว่าชิ้นส่วนของคิสตันสกอร์เปียนมานะครับแต่ดูเหมือนว่าซาราคุเนี่ยมันจะได้ทะลึ่งไปเอาโกดี้สกอร์เปียนมานะครับเอาง่ายๆก็มีค่ากว่าหลายเท่าเลยล่ะนะในตอนนี้ดูเหมือนว่าบีลักเนี่ยจะได้ดีใจและตกใจในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งเขานะครับก็สามารถสร้างอาวุธที่โหดได้นะครับเอาแบบว่าระดับ rare premium เลยนะและจากนั้นนะครับบีลักเนี่ยก็ได้ให้อะไรบางอย่างกับซาราคุมานะครับซาราคุเนี่ยก็ได้เข้าไปในคลังเก็บของส่วนรวมนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเขาเนี่ยอยากจะลองอาวุธอุปกรณ์ต่างๆนะอยากจะลองก่อนว่าตัวเขานั้นชอบอะไรกันแน่นะครับถ้าลองแล้วเนี่ยถ้าเขาชอบอันไหนเนี่ยเขาจะได้ให้บีลักเนี่ยทำอาวุธให้ถูกนะครับแต่ดูเหมือนว่าซาราคุนะครับจะต้องผิดหวังไปตามๆกันเพราะว่าคำสาปของไลคาออนที่ติดอยู่บนตัวเขานะครับเขาไม่สามารถสวมใส่อุปกรณ์อะไรได้เลยนะซึ่งดูเหมือนว่าซาราคุเนี่ยจะซวยแบบสุดๆไปเลยนะครับไม่ว่าเขาจะลองกับอุปกรณ์ไหนชิ้นไหนนะครับเขาก็ไม่สามารถสวมใส่ได้เลยนะและภาพก็ได้ตัดมาที่โลกแห่งความเป็นจริงตัดไปที่น้องเลนะครับในตอนนี้น้องเลเนี่ยก็ได้เดินผ่านบ้านของซาราคุนะดูเหมือนว่าน้องเลเนี่ยอยากจะเข้าไปในบ้านของซาราคุแทบใจจะขาดแต่ทว่าก็ได้มีไอเด็กเวรที่ไหนไม่รู้นะครับมาจ้องมองน้องเลนะเลยเอาซะน้องเลเนี่ยเขินจนวิ่งหนีไปเลยนะแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ซาราคุในโลกแห่งความเป็นจริงในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะได้เครียดเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ว่าไม่สามารถสวมใส่อุปกรณ์อะไรได้เลยในเกมนะซึ่งเขานะครับก็ได้ทำการพูดคุยกับน้องสาวนะนี่ลูมิอยากถามความเห็นของเธอที่สมองกว่าครึ่งมีแต่ความคิดโลกสวยสักหน่อยอะพอลองซื้อเสื้อผ้าดีไซน์ที่ชอบด้วยเงินที่อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบแทบตายแต่จริงๆแล้วมันก็กลายเป็นชุดทารกถ้าเป็นแบบนั้นเธอจะทำยังไงอย่างนั้นหรอบ้าเปล่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะมันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงกันก็คือพลาดไปสินะถ้าเป็นฉันแล้วก็คงใส่ชุดอื่นที่ชอบแล้วก็รีบๆลืมเรื่องนั้นไปละมั้งแต่กรณีของฉันใส่ชุดไม่ได้อะดิมีวิธีนั้นอยู่ด้วยอย่างนั้นหรอใช้เป็นตัวอ้างอิงได้เยอะเลยลูมิขอบใจมากเลยนะก็ใส่ชุดอื่นๆแล้วรีบๆลืมไปก็พอแล้วนี่นะ จากที่ซันราคุไปปรึกษาลูมิน้องสาวของเขานะครับในตอนนี้เนี่ยเขาก็คิดขึ้นได้ว่ามันจะเป็นอะไรไปกับคำสาปของไลคาออนเราก็แค่ลืมมันไปไม่ต้องสวมใส่สักกระจบความเครียดทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากเกมมันก็ต้องระบายด้วยเกมใช่แล้วครับในตอนนี้ซันราคุเนี่ยก็คิดที่จะไปเล่นเกมอื่นฆ่าเวลานะเอาง่ายๆก็อยากที่จะลืมไปอะนะว่าตัวเองนั้นสวมใส่อุปกรณ์อื่นไม่ได้ภายในเกม Shangri-La Frontier นะครับและจากนั้นนะครับซันราคุเนี่ยก็ได้เข้าไปเล่นเกม Nephilim Hollow นะครับซึ่งดูเหมือนว่าซันราคุเนี่ยจะไม่ได้เข้าเกมนี้เป็นเวลาถึง2เดือนแล้วและเมื่อซาราคุเข้ามาในเกมนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเกมหุ่นยนต์โจมตีกันนะเอาง่ายๆก็สไตล์กันดั้มเลยนั่นแหละนะครับและจากนั้นซาราคุเนี่ยก็ได้เข้าไปใน map อะนะเขานะครับก็ได้ดู list การต่อสู้หรือว่าอันดับอะนะซึ่งดูเหมือนว่าคู่แข่งของเขาในตอนนี้จะกลายเป็นอันดับ2ไปแล้วอะนะหลังจากที่เขาไม่ได้ login มาเป็นเวลา2เดือนซึ่งซาราคุนะครับก็ได้กำลังเบื่อเซ็งๆอะนะอยากคิดที่ว่าจะไปอยู่อันดับ1อะไรทำนองนั้นอะนะอยากจะชิงอันดับกับคนอื่นแต่ถ้าว่าทันใดนั้นเองบุคคลปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าต่อตาใช่แล้วครับมันก็คือไออันดับ2นั่นเองอะนะที่เป็นคู่แข่งของซันราคุซึ่งมาถึงนะครับมันก็ได้ทำการท้าต่อสู้เลยอะนะซันราคุนะครับก็ได้ตอบตกลง PK ไปอะนะแล้วจากนั้นนะครับการต่อสู้เนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าการโจมตีของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะตึงแบบสุดๆไปเลยอะนะบินหลบกันไปบินหลบกันมายิงกระสุนไปยิงกระสุนมานะครับซึ่งดูเหมือนว่าเชิงของซันราคุเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเป็นเหมือนเช่นกันและจากนั้นไออันดับ2นะครับมันก็ได้วางแผนขึ้นมานะที่ว่าจะจัดการซันราคุในคราวเดียวนะครับแต่ดูเหมือนว่าซันราคุเนี่ยจะไม่ได้เป็นอะไรไปนะครับเพราะว่าซันราคุสามารถหลบได้ทันเวลานั่นเองโดนแค่ปีกไปนะครับเอาจริงๆในตอนนี้ซันราคุเนี่ยก็อาการหนักอยู่นะไม่สามารถบินได้แล้วนั่นเองเพราะว่าถูกโจมตีไปที่ปีกนะครับเรียกได้ง่ายๆว่าในเกมนี้ในศึกนี้ซันราคุเนี่ยแพ้อย่างแน่นอนนะครับจากนั้นนะครับซันราคุเนี่ยก็ได้ปล่อยตัวล่อขึ้นไปบนฟ้าและจากนั้นนะครับไออันดับ2เนี่ยก็ได้กระโดดขึ้นไปเตรียมพร้อมที่จะปิดฉากซันราคุนะครับแต่แล้วในที่สุดนะครับมันก็ได้เสียเหลี่ยมหรือว่าเสียเชิงของซันราคุนะครับไอที่ลอยขึ้นไปบนฟ้านั่นก็คือก้อนหินแต่ตัวจริงของซันราคุที่บินไม่ได้นั้นก็ได้ดักซุ่มโจมตีไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในที่สุดนะครับซันราคุเนี่ยก็ได้ทำการยิงหรือว่าอัดพลังเวทใส่มันไปเต็มๆเลยนะครับและผู้ชนะก็คือคิงฟิชเชอร์หรือก็คือซันราคุนั่นเองนะครับและนาซาไออันดับ2เนี่ยหัวร้อนแบบสุดๆไปเลยนะหลังจากที่สู้กันเสร็จนะครับมันเนี่ยก็ได้ขอท้าสู้ใหม่นะแต่ดูเหมือนว่าซันราคุเนี่ยจะไม่ได้สนใจอะไรมากมายทันใดนั่นเองก็ได้มีหญิงสาวปริศนาเนี่ยปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อเธอปรากฏตัวขึ้นเนี่ยเธอก็ได้พูดขึ้นว่าต่อไปเป็นตาของฉันในที่สุดก็ออกมาสักทีนึงหุ่นนั่นกับอวตารนั่นน่ะไม่ได้เจอกันนานเลยนะคนที่ทำให้ฉันต้องลำบากและทำได้แค่เอาเสมออันดับที่1ลุสดูเหมือนว่าในเกมนี้หลังจากที่ซันราคุไม่ได้ login มาเป็นเวลา2เดือนโจทย์ของซันราคุเนี่ยจะเยอะซะเหลือเกินเลยนะครับและภาพก็ได้ตัดจบซีซั่น2ตอนที่6